โอนเล็กกะโซเส
Mm. Ja, lecker.
กูด
Mhm. Mm, lecker. Fantastisch.
จ่ำปลาแดกเป๊ะๆ เพิ่นว่าปลาแดกหอม บัดเทื่ออันปลาหมึกเพิ่นว่ามันเหม็น เบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง ฝรั่งจ่ำแจ่วปลาแดก เบิ่งเด้อฝรั่งกินข้าวเหนียวจ่ำปลาแดกเป๊ะๆ จ่ำปลาแดกว่าหอมเพิ่นว่า บัดเทื่ออบปลาหมึก เพิ่นว่าเหม็น มาจ่มให้เฮาเมิดเฮือนเมิดซาน บัดเทื่อจ่ำปลาแดกเพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่าหอม นึ่งปลา ตบท้ายด้วยบักขามหวาน บ่ายข้าว